รอบเนี้ยอ้าวมาแล้วครับอ้าวสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีโทษทีครับสายไปสามนาทีนะครับก็ตามที่โพสต์เลยครับวันนี้หัวข้อของเราก็คือเรื่องร้านป้ายกับภาษีที่ต้องจ่ายนะครับเอาเข้ามาใกล้ๆนะโอ้โหไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยอ้าว
ครับ
อืมมีผ้าห่มผ้าห่มด้วยอะไรเนี่ย <laughs> หลบก่อนโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็เราทำขึ้นมานะครับก็เผื่อว่าเพื่อนๆจะเจอปัญหาแบบเดียวกันกับเราหรือไม่ก็อาจจะคุณลูกค้าอาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกับเราก็ได้นะครับปัญหาแบบเดียวกับเรานี่คืออะไรนะครับปัญหาแบบเดียวของเราเนี่ยแบบเดียวกับเราเนี่ยก็คือเอาใกล้ๆตัวก่อนเลยครับเวลาให้ทางคุณสมศักดิ์ไปซื้อของ
ครับครับ
นะครับ เรามีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วเวลาคุณสมศักดิ์ไปซื้อของ
ครับ
ที่ใดที่หนึ่งอ่าอ่าซื้อสีสเปรย์นะครับสวัสดีครับหนึ่งท่านเผื่อได้ประโยชน์นะครับคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์แน่นอนเผื่อเผื่อว่าเพื่อนๆเจอแบบนี้ละกันทางนี้นะครับเช้ามาก็บอกทางคุณสมศักดิ์บอกอ้าวคุณสมศักดิ์ไปซื้อสีสเปรย์มาหน่อยสองกระป๋องสีดำอ่าจากเมื่อก่อนที่ไม่เคยประชุมเลยก็คือพอไปซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พอเดี๋ยวนี้เรามีการประชุมกันแล้วเรื่องการซื้อของนะครับอันนี้เพื่อนๆลองดูนะถ้าใครรู้แล้วก็ผ่านไปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเจอปัญหาแบบผมเนี่ยสิ้นปีต้องมานั่งจ่ายภาษีเยอะๆผมว่าคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์แหละมันน่าจะลดลงนะครับเมื่อก่อนไปซื้อของใช้ให้ไปซื้อของก็ซื้อเสร็จแล้วก็กลับใช่ไหม
ครับ
อ่าและเดี๋ยวนี้ผ่านการประชุมกันแล้วนะครับเวลาไปซื้อของเนี่ยต้องทำยังไง
ขอบิลแว็กมาด้วย
ไป ไปซื้อสีสเปรย์สองกระป๋อง
ครับ
ต้องทำยังไงครับอ่าเนี่ยผมอันนี้เป็นคนไปซื้ออันนี้เป็นคนขายอ่าพูดกับผมเลยมามาซื้ออะไรครับวันนี้
ซื้อสีสเปรย์ครับ
อ่าสีอะไรครับ
สีดำครับ
กี่กระป๋องครับ
สองกระป๋อง
โอเคครับหนึ่งร้อยครับอ้าวเอาบิลไปครับ
ครับ เอาบิลด้วยครับ
อ่าบิลครับ
รับบิลด้วย แล้วก็ขอ
อ่าบิลเขียนเงินสดธรรมดาครับเอาไปเลย
ครับ แล้ว
เอาอะไรครับ
เอาบิลแวกด้วยครับ
บิลแวต
ครับ
ไม่มีอะครับไม่มีบิลแวตทำไงอะครับ
ไม่ไม่มี
มองกล้องดูดิครับจะมองอะไรพื้นล่ะครับเออให้เขาเห็นหน้าตาหน่อย
ไม่มีไม่ได้ ผมจะต้องเอาบิลแวกไปนะฮะ เพื่อ ภาษีผมอะ
อ่า
อ่านะครับถ้าคุณไม่มีให้ผมเนี่ยภาษีเล่นผมเต็มๆเลย
อ่า โอ้นี่
เนี่ย
ผ่านการอบรมไปแล้วอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
เจ็ดสิบสองนะครับ
คนอายุเจ็ดสิบสองนะครับแรกเริ่มไม่ได้มีการอบรมอะไรไปพอเราเช้ามาเราแยกย้ายเราจ่ายงานเคลียร์งานออกไปก็ต่างคนต่างซื้อของเดี๋ยวนี้คนอายุเจ็ดสิบสองคือต้องมีความว่องไวฉับไวเพื่อนๆยังไม่เจออายุเท่านี้ นี่แหละ อายุเยอะๆต้องสมองต้องแล่น ไม่มีบินแวต
ครับ
ผมไม่มีบินแวตนะครับทำยังไงอะครับลุง
ไม่มีบินแว็ก
ผมจ่ายภาษีรวม ผมจ่ายทั้งปีผมจ่ายรวม
ภาษี ครับ
ลุงลุงจะเอาอะไรผมไม่มีผมมีแต่บินเนี่ยเขียนเนี่ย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 สดเอาไป
อ่า
อ่าทำไงครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ไม่เอาผมต้องการบินแว็กครับ นะถ้าไม่มีผมจะต้องไปซื้อที่อื่น
โอ้โหอันนี้เด็ดขาดเลยเหรอ
เพราะว่า คุณไม่มีให้ผมพอถึง
อ่า
ถึงกำหนดเขาตรวจสอบขึ้นมา
อ่า
มันมันเพิ่มภาษีกับผมเยอะ
อ่าโอเคแต่ถ้าเกิดสมมุติ ลุงไป อยู่ที่หน้างานแล้วตรงนั้นเป็นป่าเป็นเขาหมดเลยแล้วมันไม่มีอ่ะมีอยู่ร้านนี้ร้านเดียวลุงจะทำยังไง ออฟฟิศก็บอกว่าต้องมีบิลแวต
ครับ
ต้องมีบิลแวตถ้าเกิดไม่มีบิลแวตต้องทำยังไงแล้วลุงจะไปร้านอื่นลุงพูดแบบนี้ไม่ได้เพราะว่า กลางหุบเขากลางทุ่งนามันมีอยู่ร้านนี้ร้านเดียวอ่ะเหมือนร้านทองอ่ะร้านนั้นอ่ะแล้วมันมีร้านนี้ร้านเดียวลุงจะทำยังไง
งั้น งั้นเราก็ถ่ายรูปร้านเขา
โอ
ข้อ ที่อยู่เขาให้ชัดเจนนะฮะว่าเออผมได้มาซื้อของที่นี่จริงแล้วคุณก็ไม่มีบิลให้ผมเนี่ยเพราะว่าผมจะได้เอาไปให้เจ้านายเพราะว่ามันจะเป็นการกำกับภาษีของเจ้านายเขา
อ่า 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 อ่าอันนี้มีการอบรมมาแล้วนะครับในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ครบหมด step แรกที่เราคุยกันไว้คือ อันนี้เป็นใบเสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
อันดับง่ายๆเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่ basic เลย ขอนามบัตรเขา
ครับ
จำได้ไหมอ่าเริ่มอันนี้โอ้โหนี่ถ้าเกิดเจอร้านค้ากวนเนี่ยอันนี้พร้อมพร้อมบวกเลยนะเนี่ย
ได้ครับ
<laughs> แม็ก ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ใบเสร็จเขียนอันนี้นามบัตรเขาแล้วแม็กใช่ไหมครับ
ครับ
ที่อันนี้คือแบบแรกที่เราทำอันนี้เพื่อนๆรู้กันหมดนะครับแบบสองคือยังไงครับมันมีแบบสองกับแบบสามแบบสองคือยังไงครับ
ครับ
อ่ามีแต่ใบเสร็จเนี่ยเอาลุงเอาเนี่ยเนี่ยมีใบเสร็จเนี่ยเขียนเนี่ยสองกระป๋องกระป๋องละห้าสิบสองกระป๋องร้อยหนึ่งเอาไป
อ่าแล้วคุณไม่
ลุงจะทำยังไง
แล้วคุณไม่มีอะไรให้เป็นหลักฐานกับผมบ้างเลยเหรอ ว่าผมมาซื้อของที่นี่จริง
อ่า เริ่มโมโหแล้ว
นะ ผมมาซื้อของที่นี่จริง
เอาเลย
ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ผมกลับไป
เออเอาเลย
ผมก็โดนเจ้านายด่า
โอ้โหเจอเจ้านายด่าด้วยโอ้โห
ครับไม่ได้ครับไม่ได้ต้องต้องยังไงคุณก็ต้องมีหลักฐานให้ผม
ไม่ได้ อ่า
คือผม ขอที่อยู่สำเนาคุณ
อ่า
ให้ชัดเจนหน่อย
อ่า
นะเพื่อผมจะได้ยืนยันว่าทางคุณเนี่ยมีให้ผมแน่นอนแล้ว
ไม่มีครับนามบัตรก็ไม่มีให้นามบัตรหมด ไม่มีนามบัตรให้ด้วย
อ่า
แล้วทำไงอะครับ
คุณเซ็นรับรองมาเลย
โอ้โหเซ็นรับรองมันไม่ใช่แบบนี้ลุงที่คุยกันไว้ อันดับสองนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้โน้ตไว้เลยนะไปประชุมกับทีมงานของเพื่อนๆได้เลยคือผมว่าไม่ได้ผมไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมก็เพิ่งรู้แล้ว ฝ่ายตรวจสอบเขา มาบอกผมไงอ่าผมก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรหรอกแต่เพื่อนๆรู้ไว้ก็เอาไว้ใช้ต่อ อันดับสองเลยนะครับนามบัตรก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
ถ่ายรูปร้านเขามา
ครับ
นะครับจดบ้านเลขที่เขามา
ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บแล้ว เอ่อจดบ้านเลขที่ขอเบอร์โทรศัพท์เขามาอันนี้อันดับสอง
ครับ
อ่า นะครับส่วน ถ่ายให้เห็นชื่อร้านเขาด้วยนะ
ครับ
ถ่ายเห็นชื่อร้านเขาอ่าแล้วก็ในใบเสร็จเนี้ยที่เขียนเนี่ยเขียนเบอร์โทรเขาลงไปด้วย อ่าแล้วก็ถ่ายรูปร้านเข้ามาพร้อมบ้านเลขที่นะครับอันนี้คือแบบที่สอง
ครับ
อ่าถ้าแบบที่สามคืออะไรรู้ไหมครับจะลืมหรือยังจำได้ไหม อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วต้องคิดนิดนึงแบบที่สามคืออะไรรู้ไหมครับลืมลืมไหม ลืมอ่าลืมลืมจำได้จนเจือนลืม ลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ถือว่า ตอกย้ำไว้อีกทีนึงแล้วก็บอกผ่านเพื่อนๆไปเลยอันดับที่สามเนี่ย กด location ตรงนั้นเลยนะครับสมมุติอยู่ตรงจำได้หรือยัง
ครับครับ
อยู่ตรงนั้นน่ะ กด location ตรงนั้นน่ะนะครับกดปุ๊บส่งเข้าออฟฟิศ ว่ามาซื้อของเนี่ย location เนี่ยบ้านเลขที่เนี้ย location เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขียนบ้านเลขที่ลงไป
ครับ
ไม่ต้องถ่ายจะถ่ายรูปก็ได้ไม่ถ่ายก็ได้แต่อันอันดับที่สามคือ location เพื่ออะไร location เพื่ออะไรรู้ไหมครับ
ให้รู้ว่าเนี่ยเรามาซื้อของที่ร้านเนี้ยอยู่ในจุดนี้
อ่า อ่า
เนี่ยเจ้านายจะได้รู้ว่าเออเรามาซื้อตรงนี้นะแต่เขาไม่มีอะไรให้เราเป็นหลักฐานเลย
ใช่คือ location เนี่ยเวลาส่งเข้ามาหาผมทาง LINE เนี่ยมันจะมีที่อยู่ แล้วทางเนี้ยก็เขียนบ้านเลขที่กับเบอร์โทรไว้นิดนึงมันก็มีที่อยู่
ครับ
แล้วก็มีบ้านเลขที่เอาไว้
ครับ
ผมเอาไปทำอะไร เพื่อนๆรู้ไหมผมเอาไปทำอะไร รู้ไหมลุง
เอามารับรองภาษี
ผมเอาไปเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เอาทั้งสลิป เอาทั้งที่อยู่เอาทั้งใบเสร็จเนี่ยปริ้นเนี่ยรวมไว้อยู่ในใบเดียวเสร็จปุ๊บผมส่งต่อไปให้ฝ่ายบัญชีฝ่ายบัญชี ฝ่ายบัญชีผมเนี่ยเขาก็จะ ส่งต่อไปที่กรมสรรพากร กรมสรรพากรเขาเนี่ยเขาก็จะ เช็คที่อยู่ ในใบเสร็จตัวเนี้ยแล้วก็เช็คที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็เช็คที่อยู่ใน location ตรงเนี้ย อันนี้มากกว่านามบัตรแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าบางที่อ่ะ ซื้อของนามบัตรก็ไม่มีให้แล้วก็มาโวยวายอีกบอกไม่มีถูกไหมจะเอาไม่เอาอ่ามีแค่เนี้ยจ่ายรายปี ต่อไปนี้ ช่างเขา เข้าใจยังลุง อันนี้เหมือนมาตอกย้ำเขาอีกที ช่างเขาเขาจะพูดยังไงแล้วแต่เขาปล่อยเขาไปถ้ามีนามบัตรมาโอเคถ้าไม่มีนามบัตรมา location มาเลย ถ่ายรูปหน้าร้าน ถ่ายรูปบ้านเลขที่เขียนเบอร์โทรมาให้พร้อมเธอก็ถามบอกเอาเบอร์โทรไปทำอะไรอ่ะ ลุงจะบอกว่าไง
ไม่มีปัญหาข้างหน้านะผมจะได้ ให้เขาโทรติดต่อกับคุณถ้าคุณไม่มีเบอร์โทรเงี้ยแล้วจะติดต่อค้าขายกันได้ยังไง
อ่า แต่ถ้าพูดให้ soft ๆถ้าเขามีปืนยิงก็ยิงลุงตาย <laughs> อย่าไปพูดอย่างนี้
เออ
เราเราพูด soft ๆพี่ครับหนูครับน้องครับอ่าเดี๋ยวเผื่อ อนาคตต่อไปจะมาซื้อของก็จะได้โทรมาเช็คก่อนว่าของมีไหม ใช่ไหมถ้าพูดอย่างนั้นอันนั้นคือพร้อมบวกอย่างเดียวเลยขานี้โหดมาก พูดแบบผมมันจะ soft ๆลงเข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวเผื่อมีอะไรจะโทรมาถามหรือจะโทรมา ดูว่าของมีไหมไม่มีอะไรอย่างนี้อย่างนั้นนึกออกยังลุง
ไม่ออกเลยครับ
ทีหลังเอาแบบนี้
ครับ
อันนี้อบรมไปรอบนึงอันนี้คือรอบที่สอง
ครับ
อันนี้คราวที่แล้วก็อบรมแบบนี้แหละเพื่อนๆ อันนี้ลักษณะนี้คือเจอไปซื้อกับตัวนะครับ ซื้อตามร้านค้า นะครับอันนี้คือแบบนี้ แต่อีกแบบนึงอีกไทป์หนึ่งที่ผมที่ผมทำนะตอนนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆทำแบบผมก็กดหนึ่งมาบอกหน่อยละกันซื้อผ่าน Lazada Shopee ซื้อผ่าน อะไรก็แล้วแต่ที่เราซื้อผ่านในโลกโซเชียลอ่า ในโลกโซเชียลเนี่ยผมเนี่ยพลาดกับทางนั้นมาเยอะมากแล้ว ทีนี้ต่อไปนี้ไม่ต้องพลาดแบบผมเพื่อนๆดูคลิปนี้ไม่ต้องพลาดแบบผมคือปีต่อปีเนี่ยผมว่าผมซื้อของเนี่ย จากใน Lazada เนี่ยปีที่แล้วนะ เยอะมาก ไม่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 บอกว่าเท่าไหร่แต่เยอะมาก ขนาดทินเนอร์ผมยังซื้อเลยทินเนอร์เป็นปี๊บใหญ่อะ ก็ยังซื้อมันเขายังเอามาส่งได้อะแต่รู้ไหมครับเพื่อนๆคือซื้อไปเนี่ยทั้งปีเลยนะที่ผ่านมานะปีนี้เริ่มใหม่ละไม่เอาละ ผมไม่เคยได้คือเวลาเราซื้อเราจะกรอกบิลว่าเราจะเอาบิลแวต นึกออกไหมคล้ายๆกับลุงนี่แหละ แต่พอเราคุยแชทกับเขาอ่ะเขาก็บอกโอเคครับออกแวตถูกต้องตามนี้ตามนี้ตามนี้พอของมาส่ง ไม่เคยมีบิลแวตให้ผมเลย แล้วเวลาผมทักไปถามผมก็กดไปถามจนผมเบื่อที่จะคุยกับมันแล้ว นึกออกไหมเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะเจอแบบผมนะ เวลา ซื้อของกรอกตัวเลขรหัสเราผู้เสียภาษีครบทุกอย่างที่อยู่กรอกให้หมด แต่พอเวลา เราซื้อของมาแล้วไม่เอาบิลมาให้ใบกำกับภาษีไม่มี มีทางแก้ รู้ไหมแก้ยังไง รู้ไหมครับ รู้ไหมครับลุง หลับปะเนี่ย
ไม่หลับไม่หลับคิดอยู่
อ๋อนึกว่าหลับเหมือนวันนั้นหลับเหมือนวันนั้นหรือเปล่า
เออ เออคิดอยู่คิดว่าทำยังไง
อ่าเพื่อนๆรู้ไหมครับทำยังไงทางแก้ การซื้อของในแอปดังๆเยอะๆอ่ะอ่าผมไม่ไม่พูดแอปละกันเอ้ยไม่พูดชื่อละกันเดี๋ยว โดนแบนอ่าแอปนู่นแอปนี่ที่ ที่ว่า ดังๆอ่ะที่ขายของออนไลน์อ่ะอ่า รู้ไหมครับแก้ปัญหายังไงอันเนี้ยหนักกว่าที่ลุงไปซื้อด้วยเยอะกว่าด้วย รู้ไหม ไม่รู้เพื่อนๆรู้ไหมครับ อ่าเพื่อนๆไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเลยคือ ต่อไปที่ผ่านมาตั้งแต่ เดือนที่ผ่านมาตอนเนี้ยผมเปลี่ยนใหม่วิธีการซื้อ ซื้อเสร็จปุ๊บ มาส่งของเสร็จปุ๊บเธอเปิดกล่องกล่องออกมาปุ๊บไหนเราจะมาเสี่ยงเรื่องของเนี่ยมันผิด สั่งสมมุติสั่งกาพ่นสีไปแต่เอาฟองน้ำมาให้ ซื้อสว่านไปอย่างดีมันเอาสว่านเด็กเล่นมาให้ ไหนเราจะเจอช็อตแรกแล้วนะที่เราจะต้องมีความเสี่ยง อ่าแต่ผมบอกก่อนว่าไอ้เรื่องเนี้ยผมก็คิดค้นมาแล้วว่าจะลดวิธีความเสี่ยงลดยังไงเอาเรื่องเรื่องเรื่องลดความเสี่ยงเรื่องแรกก่อน ถ้าเพื่อนๆซื้อของมาเสร็จปุ๊บเป็นกล่อง อ่าไม่มีกล่องเลยเว้ย สมมุตินี่เป็นกล่องแล้วกัน เป็นกล่องนะอันนี้สูตรนี้ ใช้ได้เลยแล้วเพื่อนๆจะไม่ต้องเจอแบบผมอีกกล่องนะ มาจาก จะไหนก็แล้วแต่เราไม่รู้อะแต่เป็นกล่องมา เพื่อนๆสังเกตว่า ไอตัวเทปที่มันปิดกล่องเนี่ย ถ้ามันเป็นเทปพลาสติกใสอ่ะแบบเป็นแบบแควกๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะสกอตเทปใช่ไหมแบบดึงดึงอ่ะ เพื่อนๆบอก ไอ้ขนส่งเลยบอกว่าแบบผมเลยเออคราวที่แล้วผมโดนไปเรื่องนี้ซื้ออย่างนี้แล้วมันให้อย่างนี้แล้วพนักงานคนเดิมเขาก็บอกให้ผมอ่ะใช้วิธีหาซื้อนี่ไปหยิบมาสกอตเทปนะไปหยิบมาเลยนั่นนะใสๆนั่นน่ะเออโป๊ะเชะพอดีเลยนะ ผมลงทุนซื้อสกอตเทปเลยเพื่อนๆคือซื้อติดไปออฟฟิศเลยพอเสร็จปุ๊บเขามาส่งก่อนมาส่งคุยเขาก่อน ถ้าเป็นคนรู้จักกันก็ง่ายเลยแต่ถ้าคนไม่รู้จักจะยากหน่อย พอซื้อ กำลังจะมาปุ๊บเช็คราคาก่อนว่าเท่าไหร่อ่ะสามร้อยสี่ร้อยอ่ะตรงกันเอาไอ้ของข้างในคิดเอาไว้แล้วคืออะไรบอกเขาเลยตรงๆคราวที่แล้วโดนแบบนี้เสร็จปุ๊บ ผมขอกรีดตูดเพื่อตรวจของก่อนนะถ้าเกิดของเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยผมสั่งของไป สามพัน กว่าชิ้นเดียวเลยเป็นรอกไฟฟ้าแล้วผมก็อ่านในคอมเมนต์มันโดนอะไรก็ไม่รู้มันก็มีทั้งโกงไม่โกงโกงไม่โกงเนี่ยแบบมีรีโมทลอกแบบมีรีโมทผมก็เฮ้ยทำไมมันถูกจังวะ ที่ของผมยังขาย หกเจ็ดพัน เราก็เอาลองเสี่ยงวะ ของมาเลยอย่างหนักเลยเพื่อนๆแต่คนส่งนี้เราคุยกันเราเราเราบอกกันว่าเราโดนมาอย่างนี้เราไม่โกง แต่เรากลัวเขาโกงเขาก็บอกโอเคได้พี่ พลิกกล่องเลยครับเพื่อนๆพลิกกล่องเสร็จปุ๊บเอาคัตเตอร์ ปาด พอปาดเสร็จปุ๊บเปิดกล่องออกมาเช็คเลยกดกดเลยใช้ได้ไม่ได้เลยกดรีโมทเอาให้ชัวร์เลย ถ้าใช้ได้จ่ายเงินเข้าไปถ้าใช้ไม่ได้เพื่อนๆ ติดไว้ที่ร้าน เอาสกอตเทปติดกลับเข้าไปเหมือนเดิม อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมเจอแล้วผมทำมาแล้วแล้วรอดต่อไปนี้สั่งของไม่กลัวเลยเพื่อนๆอันนี้คือเรื่องแรกนะส่วนเรื่องสองถ้าเพื่อนๆสั่งของแล้ว ไม่ได้บิล อ่าหรือ บอกว่าจะเอาบิลมาให้คุยในแชทแล้วก็ยังไม่ให้บิลตามแล้วจนน่าเบื่อ ไม่ต้องไปตามผมไม่ตามแล้วต่อต่อไปนี้เวลาสั่งเสร็จปุ๊บ ไอไอตัวสลิปที่ผมจ่ายผมจะเขียนไว้เลยว่า เอ่อบันทึกความทรงจำไว้ว่าอันนี้คือหัวแรงไฟฟ้าไร้สายอ่าเพิ่งซื้อไปล่าสุดเนี่ย หัวแรงไฟฟ้าไร้สายเสร็จปุ๊บพอเขาส่งเสร็จปุ๊บ เรามาเปิดแอปดูพอเปิดแอปดูเนี่ยมันจะเขียนว่าส่งแล้ว พอมันเขียนว่าส่งแล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนๆแคปหน้าจอนั้นไว้เลยแคปเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็เอา เอา รูปที่แคปไว้เนี่ยกับสลิปเนี่ย ไว้ในใบเดียวกันปริ้นลงกระดาษ เอ สี่ แล้วเขียน ว่าคืออะไรเขียนด้วยดินสอข้างล่างว่าคืออะไรวันไหนยังแบบ detail ของเพื่อนๆง่ายๆเขียนลงไป อ่าเอาไว้ใช้งานอะไรหรือมีเลข job ไหมอะไรก็ระบุลงไปแต่ของผมว่าผมจะใส่เลข job หมดเลยเลข job หรืองานนี้เท่านั้นหรือจะเอาไว้ใช้สำหรับออฟฟิศอ่าแล้วเอาตัวเนี้ย ส่งไปให้บัญชีแล้วบัญชีส่งต่อไปให้กรมสรรพากร เหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลย ฝ่ายบัญชีผมคุยกับทางกรมสรรพากรว่าทำอย่างเงี้ย ได้แล้ว เวลาที่กรมสรรพากรเช็คเขาก็จะเอาสลิปตัวเนี้ยไปเช็คย้อนเงินเส้นทางเงินน่ะย้อนหลังกลับไป เหมือนเหมือน ที่เขาจับจับอะไรกันเยอะๆอ่ะเราไม่รู้เราไม่ได้ทำผิดเราทำถูกแต่เขาทำผิดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีจุดที่เราจะ เป็นคนดีเราต้อง มีมีมีทางเดินของเราอ่าผมก็มองแบบนี้ เขาจะ ยังไงผมไม่รู้แต่ผม เอาอย่างเงี้ยส่งไป แล้วคนที่ เป็นคนส่งของหรือบริษัทส่งของเนี่ยเขาก็จะเจอฝ่าย ตรวจสอบจากกรมสรรพากรเช็คเงินย้อนหลังว่าคุณส่งไปให้เจ้านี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 ้แล้วทำไมคุณไม่มีแวตไม่มีแวตไม่มีแวตกรมสรรพากรก็จะไปเช็คพวกนั้นย้อนหลังกลับมาหมดแล้วก็ คุณทำเท่าไหร่คุณก็โดนเท่านั้น นึกออกไหมเพื่อนๆ ผมแนะนำให้ให้ทำ เพราะถ้าไม่ทำ เราแบกไว้คนเดียว สิ้นปีมาเนี่ยเดือนสามเดือนสี่เนี่ยเพื่อนๆจะต้องจ่ายภาษีเหมือนผมอีกแล้ว ทุกคนจ่ายเหมือนกันแต่ไอ้บริษัทที่ทำแบบเนี้ยมันไม่จ่าย ยกเขาเรียกว่า เอาผลักภาระมาให้เราซึ่งเราเป็นลูกค้ามันด้วยมันดันผลักภาระมาให้เรา นึกออกไหมเพื่อนๆก็ เรื่องนี้แหละที่ผมบอกเอาไว้คืออยากจะให้ทำแบบนี้ทุกคนเลยต่อไปนี้มันก็จะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ละแล้วก็เรื่องไอ้กี่ตูดอันนี้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูถ้าเกิดเข้ามาทีหลังก็กดดูย้อนหลังได้ผมว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์เพราะว่า เราจะต้องเราจะได้จ่าย ตามจริงอ่ะอ่ะเราซื้อของไปจริงๆแต่เราเหมือนกับเราโดนทั้งขึ้นทั้งล่องซื้อไปไอ้ร้านก็ไม่ให้บิน แล้วสิ้นปีเราก็โดนหนักอีกเราเหมือนกับเราโดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยซึ่งต่อไปนี้ผมว่านะถ้าดูคลิปผมคลิปนี้ก็ผมว่าน่าจะลดลงเยอะเพราะว่าเดือนที่แล้วผมส่งไปเป็นปึกเลยทุกทุกสิ่งทุกอย่างผม เป๊ะหมดแล้วตอนนี้ ไม่เป๊ะไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วก็ มีเล็กๆน้อยๆขายของนิดนึง <laughs> นะครับก็น้ำยาอุดสันพาสวูดนะครับก็ กระป๋องละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับอันนี้คุณลุงก็ส่งเองกับมือนะครับถ้าเพื่อนๆใช้สนใจ คือเจอปัญหาเหมือนผมใช้พาสวูดแล้วเก็บสันลำบากเสียเวลามานั่งทำสันให้มันสวยแต่อยากทำให้มันสวยก็ ตัวนี้เลยกระป๋องละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนิดเดียวนะครับก็ พ่นได้นะครับ test ได้ใหม่ๆก็ลองมีสั่งไปเยอะละลูกค้าหลายท่านสั่งไปเยอะละก็ลอง test ดูซื้อกับผมก็ สองร้อยเจ็ดสิบผมรวมส่งรวมแวตใบกำกับภาษีผมออกให้ทุกทุกใบทุกคนแล้วก็ส่งออนไลน์ให้หมดเลยนะครับก็นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆดูย้อนหลังผมนะแล้วเอาไปใช้ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์แหละไม่ต้องมา เป็นเหมือนในอดีตแล้วต้องมาจ่ายปีหนึ่ง หกหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่นโหไม่ไหว ดูคลิปผมผมว่าเอาง่ายๆน้อยๆอ่ะดูคลิปนี้ไปแล้วจากจ่าย หกหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่นอ่ะอาจจะลดลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ดีใจละเพื่อนๆไม่ต้องไป โดนอะไรอย่างเงี้ยเรา ทำดีแต่ว่าคนอื่นก็ทำไม่ดีแล้วเราเหมือน เราไม่มีความรู้ไอ้ผมก็เพิ่งมารู้ผมก็เลยบอกได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วครับอ่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ ครับ